พระภิกษุสามเณรตลอดจนประชาชนร่วมสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังณสนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสำหรับบรรยากาศการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่สอง ในส่วนของสนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมีผู้เข้าสอบชั้นประโยคเรียนธรรมห้าประโยคและผู้สอบประโยคบาลีศึกษาสี่จัดสอบระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามสอบวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวนผู้เข้าสอบรวม สองร้อยสี่สิบเก้า รูปคนโดยในจำนวนของฆราวาสซึ่งเข้าสอบบาลีศึกษานั้นมีถึง สามสิบเอ็ด คนและแม่ชีอีกสองท่านด้วยภายใต้การกำกับดูแลของพระเถระตลอดจนคณะกรรมการคุมสอบเพื่อให้เป็นไปตามประกาศสำนักแม่กองบาลีสนามหลวงว่าด้วยเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในการสอบประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเข้าสอบจะต้องมีมาตรการความปลอดภัย อาทิห้องสอบต้องเป็นพื้นที่โล่ง อากาศถ่ายเท จัดพื้นที่เว้นระยะห่าง มีจุดบริการล้างเจลแอลกอฮอล์ โดยทางวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้นได้ใช้พื้นที่พระวิหารคดรอบพระอุโบสถจัดเป็นสถานที่สอบรองรับให้กับผู้เข้าสอบในครั้งนี้